Discovery ค่ะ สนุกรู้ ฉลาดคิด
พี่กระต่ายครับ น้องมาแล้วครับ
อ๋อครับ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 
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับพี่กระต่ายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมนครับ
และตอนนี้นะครับน้องๆก็อยู่กับพี่แมนและพี่กระต่ายครับในช่วงเวลาของการสนุกรู้ฉลาดคิดกับรายการ Kids
Discovery Club ครับ
Club ครับ พบกันเป็นประจำเลยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4:30 นทางรักลูก Family Channel แห่งนี้ครับ
ซึ่งคลับของเราได้รวบรวมกิจกรรมงานประดิษฐ์การทดลองและการทำอาหารที่แสนสนุกมาฝากน้องๆกันเป็นประจำเลยล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่แมนเห็นพี่กระต่ายหยอดกระปุกจะเก็บเงินไปซื้ออะไรหรอครับ
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วพี่กระต่ายอยากซื้อของใช้ชิ้นใหม่นะครับเลยต้องเก็บเงินหยอดกระปุกแบบนี้ละครับพี่แมน
โอ้โห นี่พี่กระต่ายเก็บเงินเองด้วยเหรอครับเนี่ยแล้ว
ใช่แล้วครับ
ได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยพี่กระต่าย
พี่กระต่ายเพิ่งเริ่มเก็บเองครับตอนนี้ได้10 บาทแล้วล่ะครับ
10 บาท <laughs> พี่แมนนะคิดว่าพี่กระต่ายจะเก็บได้เยอะสักกว่านี้กะว่าจะให้พี่กระต่ายซื้อให้หน่อยครับ
พี่แมนครับจะดีเหรอครับของพี่กระต่ายยังไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่กระต่าย แล้วปีใหม่พี่กระต่ายอยากได้อะไรอะครับ
กระเป๋าของเก่าก็ยังมีอยู่ ชุดใหม่ๆของเดิมก็ยังใส่ได้
ใช่
สมุดดินสอก็ซื้อใหม่แล้ว กระติกน้ำดีกว่าครับพอดีของเก่าของพี่กระต่ายสายมันขาดไปนะครับพี่แมน
โอ้โหกระติกน้ำอันเก่าสายขาดไป
ใช่ครับ
พี่แมนว่าถ้าจะเก็บซื้อกระติกน้ำใหม่เนี่ยคงต้องเก็บเงินอีกนานเลยนะครับงั้นวันนี้เรามาทำกระเป๋าเอาไว้สะพายกระติกน้ำดีไหมครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วย
โอ้ ดีจังเลยครับแต่พี่กระต่ายขอชวนน้องๆมาทำด้วยนะครับ
ดีเลยครับงั้นเชิญน้องๆเข้ามาในรายการเลยครับ
เชิญเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนเนี่ยแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆทางบ้านจะได้รู้จักด้วยว่าใครชื่ออะไรกันบ้างน้องผู้ชายแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิสิทธิ์ พิชิตธนวัฒน์ชื่อเล่นชื่อก้าวครับ อายุ 7 ปีเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดโพแก้วป.1/4 ครับขอบคุณครับ
น้องก้าวนะครับ
น้องผู้หญิงครับแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะอยู่ชื่อเด็กหญิงอายุ10อยู่โรงเรียนบุษากร อายุ10ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรชื่อน้องไข่มุกนั่นเ
ไข่มุก
น้องก้าวและน้องไข่มุกนะครับ
อง พี่แมนถามทั้งสองคนหน่อยดีกว่าว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยใครหยอดกระปุกเก็บเงินบ้างครับ โอ้โห
ว้าว
เรียกได้ว่าออมเงินทั้งสองคนนะครับเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะแล้วใครเคยใช้เงินที่ตัวเองเก็บเนี่ยไปซื้อของเล่นเองบ้าง
ไม่เคย
น้องไข่มุก
ไม่เคย
หนูก็ไม่เคย
เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอครับให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้
อ้าว เมื่อกี้ยกมือ
เอาตังค์ธรรมดาซื้อเลย
คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ตลอดเลยเหรอครับ
แต่ตังค์ไม่มี
<laughs> ของตัวเองก็หยอดกระปุกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้นะพี่แมนจะชวนน้องทั้งสองคนเนี่ยมาประดิษฐ์เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อด้วยอยากทำไหมครับ
อยากทำ
พี่กระต่ายอยากทำไหมครับ
อยากทำแล้วล่ะครับ
งั้นถ้าอยากทำนะครับวันนี้เราจะมาทำกระเป๋าดับกระหายถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย
ไปเลยครับ
อุปกรณ์ที่น้องจะต้องใช้ในวันนี้ก็คือผ้ากำมะหยี่เสื้อหรือเศษผ้าเก่าๆกรรไกรเข็มด้ายและวัสดุสำหรับตกแต่งครับ และตอนนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะมาทำกระเป๋าดับกระหายก็พร้อมแล้วนะครับถ้าน้องๆทางบ้านเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยดีกว่าครับสู้ไหมครับ
สู้
สู้ครับ
ค่ะ
ถ้าสู้นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะนี่เลยคนละ1ขวดครับสำหรับขวดน้ำแบบนี้ ต่อไปครับเราต้องเลือกสีผ้ากำมะหยี่ครับที่จะมาทำกระเป๋าอยากได้ผ้ากำมะหยี่สีอะไรเลือกเลย อยากได้กระเป๋าสีอะไรสีอะไรสีอะไรดิ สีชมพู นี่สีชมพู
พี่กระต่ายเอาสีน้ำเงินนะครับ
ได้เลยครับ
ตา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 
ขั้นตอนต่อไปครับเราต้องมาตัดครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้
ดูได้
ให้มีความสูงนะครับของผ้าประมาณนี้นะครับข้อแรกของขวดนะครับ
แล้วใส่เข้าไป
ตัดเลย อย่าลืมนะครับว่ากรรไกรเป็นของมีคมนะครับถ้าน้องคนไหนเนี่ยไม่เคยใช้นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดทีนะครับ พี่กระต่ายช่วยหน่อยครับ
ได้ครับ ต้องเว้นพื้นที่ด้านล่างไว้หรือเปล่าครับพี่แมนครับ
ใช่แล้วครับต้องเว้นพื้นที่ไว้นะครับเพราะเราต้องปิดก้นขวดนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผ้ากำมะหยี่นะครับขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะให้เหมาะสมกับขวดที่เราต้องการจะใส่นั่นเองเรามาดูวิธีการห่อกระเป๋ากันเลยครับ แบบนี้ดูทำตามพี่เร็วแบบนี้ครับน้องก้าวทำแบบนี้ก่อนนะครับ ทำแบบนี้ก่อนนะ นี่จะเป็นประมาณแบบนี้เดี๋ยวพี่แมนจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนทำตามทันไหมครับ ทำตามทันไหม ไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ พับจากด้านล่างขึ้นมาเหนือก้นขวดประมาณ1นิ้วครับ หลังจากนั้นทบจากทางขวามาเลย แบบนี้นะครับ พอจะเดาออกหรือยังเอ่ยว่าเราต้องทบทางซ้ายไปด้วย นี่ก้นขวดจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้
ทำให้
ถ้าน้องๆทางบ้านทำได้แบบนี้ปุ๊บแสดงว่าถูกต้องนะครับ
หนูทำได้อย่างเงี้ยแค่
และเราต้องใช้ กาวครับติดลงไป โดยที่กาวของเราเนี่ยต้องเป็นพิเศษโดยใช้กาวร้อนเท่านั้นครับเพราะไม่ฉะนั้นผ้าจะไม่ติดและไม่สามารถรับน้ำหนักของขวดน้ำได้ อ้าวตอนนี้นะครับเราก็ได้กระเป๋าดับกระหายของเราส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังไม่สวยไป แล้วก็ยังไม่มีสายสะพายสายถือเลย
นี่ไง
ต้องตกแต่งใช่ไหม
ใช่ ตกแต่งให้สวยๆตกแต่งก่อนเลย
เราจะตกแต่งก่อนไหม งั้นตกแต่งก่อนเลย เอาละครับและขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรารอให้กาวแห้งนะครับที่เราตกแต่งอยู่เนี่ยเราก็จะมาทำสายสะพายของกระเป๋าดับกระหายของเราครับโดยที่เราจะใช้ผ้าเราเตรียมไว้มาตัดเป็นคนละ3เส้นครับแล้วก็มาถักเป็นเปียนั่นเองลงมือทำเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราตัดผ้านะครับเป็น3เส้นยาวๆแบบนี้ทุกคนแล้ว เราก็จะมา มัดจุก รวมกัน เป็นปมเดียวเพื่อที่จะมาถักเปียขั้นตอนต่อไปครับ เอาเส้นนี้เส้นซ้ายเส้น no เส้นนี้ไว้ตรงกลาง ต่อไปเอาเส้นขวาไว้ตรงกลาง ต่อไปเอาเส้นซ้ายไว้ตรงกลางใช่
มั่วไปหมดเลย
เอาขวามาไว้ตรงกลางปึ๊บซ้ายไปไว้ซ้ายทับเส้นกลางซ้ายไปไว้ตรงกลาง ขวามาไว้ตรงกลาง สลับไปเรื่อยๆ เอาละครับหลังจากที่เราได้ครับถักเปียจนสุดความยาวที่เราตัดมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมัดปมตรงท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีปมตรงนี้กับตอนแรกที่เรามัดนั่นเอง นี่ได้แบบนี้นะครับทุกคนได้หรือยังครับ ได้แล้วนะครับ
ก็ขอให้ถาม
ไม่ได้ครับผูกคอไม่ได้นะครับเราต้องมาผูกกระเป๋าของเราโดยที่เราใช้กาวร้อนนี่แหละครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างสายของเรานะครับกับกระเป๋า แบบนี้ เชื่อมด้านในนะครับเพื่อความสวยงาม นี่ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โดยใช้กาวร้อนเป็นตัวติดครับ แบบนี้นั่นเองนี่ แล้วก็ต้องรอให้กาวร้อนของเราแห้งสนิทก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็รอกาวร้อนแห้งจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่รูปร่างหน้าตานะครับกระเป๋าดับกระหายของพวกเราทั้ง4คนโชว์เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ตื้อ
โชว์เพื่อนๆดูหน่อยนี่แบบนี้เลย
น่ารักมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็พี่แมนขอย้ำอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าใครกลัวกระเป๋าดับกระหายของเราจะไม่แน่นหนาพอรับน้ำหนักของขวดน้ำนะครับก็สามารถใช้เข็มแล้วก็ด้ายเนี่ยเย็บนะครับทั้งด้านล่างรวมถึงเย็บเปียเข้ากับกระเป๋าของเราอีกหนึ่งรอบก็ได้เหมือนกันนะครับ ไหนเราลองมาใส่ขวดน้ำกันหน่อยดีกว่า ลองใส่ขวดน้ำสิครับ ใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ไหม พี่แมนใส่ไม่ได้ เย้ เอาไม่ใช่
พี่กระต่ายใส่ได้แล้วครับ
พี่กระต่ายครับช่วยใส่ให้น้องก้าวหน่อยครับ
ได้ครับ
ว้าว
ของน้องก้าวก็ใส่ได้แล้วครับ
เอาละครับหลังจากที่เราได้กระเป๋าดับกระหายกันทุกคนแล้วพี่แมนถามหน่อยดีกว่าว่าถ้าเราไม่เอาไปใส่ขวดน้ำเราจะไปใส่อะไรได้อีกครับ
ไม่ใส่ใส่ขนม
ใส่อะไร ใส่ขนม ใส่อะไรได้อีกครับ
ใส่ของเล่น
ใส่ของเล่นใส่อะไรได้อีกใส่อะไรได้บ้างน้องก้าว
ใส่นม
ใส่นม ใส่อะไร
ใส่น้ำ
ใส่น้ำแต่ว่าต้องใส่ขวดก่อนนะครับผมหรือว่าจะใส่เครื่องเขียนก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เลยนะว่าอุปกรณ์ที่น้องจะใส่ลงไปนะครับขนาดพอดีกับกระเป๋าของน้องๆหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าที่บ้านใครมีเศษผ้าเหลือเยอะเนี่ยก็เอามาทำเป็นกระเป๋าดับกระหาย หรือว่าจะเป็นกระเป๋าในรูปแบบอื่นๆได้มากมายเลยครับแล้วก็ตกแต่งด้วยอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่ที่บ้านนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้พี่กระต่ายและพี่แมนก็ต้องขอขอบคุณน้องไข่มุกแล้วก็น้องก้าวมากๆเลยนะครับ ที่มาทำกระเป๋าดับกระหายกับเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ และก็เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าน้องคนไหนนะครับทำตามพวกเราไม่ทันหรือว่าอยากจะชมรายการของเราย้อนหลังเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยครับที่ www.youtube.com/kidscoverytv ครับ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้เราทั้ง4คนลาไปแล้วครับ
บีบกันตา
บ๊ายบายครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อย อุปกรณ์ในตอนต่อไปน้องๆจะต้องเตรียมขนมปังหัวกะโหลกน้ำผึ้งเนยจืดไอศกรีมวานิลาหรือรสชาติที่น้องๆชอบวิปครีมอัลมอนด์บดช็อกโกแลตเหลวและกล้วยหอมครับ